เอาดูครับ เปิดทีละแผ่นครับ
รูดมั่งสิรูดมั่งนะค่อยๆเลยช้าๆช้าค่อยๆ ให้คนบอก เอาไว้นี้ละ ไปเอามาทับกันอีก เอาเทละแผ่น รูดค่อยๆใจเย็นตัวใดก็จะขึ้นก็จะหาย ตัวใจเย็น
นะครับดูครับเปิด
บ่ได้ใจฮ้อน
เสียบอมเมื่อกี้ พันไปแล้วนะครับ
ค่อยๆค่อยๆรูด
พันผ้าขาวไปแล้วลองรูดดูนะครับมันจะมีตัวเลขขึ้นไหม
แต่ต้นจะให้คือขึ้นเลย
คือ ถ้าจะให้ก็จะขึ้นนะครับเป็นตัวเลขขึ้นมาทันทีเลย
ตัวใดต้นใหญ่ก็จะขึ้นนะครับ
นะครับ เอากับเมืองกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
ต้นจะห
นี่ถ้า
ใจเย็นใจเย็น
ผ้าขาวนี่ถ้าคือถ้าอุ้ย ถ้าเสกนี่ก็จะขึ้นนะครับส่วนมากนี่จะขึ้นเลย
เจ้าเฮ็ดให้มันขึ้น เพิ่นเคยให้
ปึ๊บไม่ขึ้นนะครับ
แสดง
ไม่เหลือนะครับ
เบิ่งให้มันหมดกันเพิ่นสิให้ว่า แค่นั้น
ไม่ขึ้นนะครับ
บ่ขึ้นแสดงว่าเพิ่น
ไม่ขึ้นนะครับดูแล้วครับ
บ่ขึ้น
โอ้สรุปแล้วครับผ้าขาวไม่ขึ้นครับ
บ่ขึ้นเลย ฟ้าขาวบ่
ตั้งแต่ทำมานี่2 รอบนะครับผ้าขาวไม่ขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับ
เอาทูบ
นอนหลับฝันดีนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอให้ท่านโชคดีรวยๆนะครับนี่รวยๆครับ926นะครับ หวย ต้นไฮใหญ่ต้นไทรใหญ่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ เพจ
ก่อนกลับไปบ้านครับ
ขอหวยพายดำนะครับก็วันนี้ก็ กราบสวัสดีขอให้ทุกท่านรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆครับบ๊ายบายครับ
มันวิ่งออกว่าแม่